สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสดาพารวยนะคะ ตอนนี้เอสดาพารวยก็อยู่ที่หอประทับปู่ชีพระขาวนะคะ หรือบ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ จะก็ได้นำปัจจัยของสายบุญทุกท่านมา ถวายให้แม่ครูหอมหวนนะคะ แล้วก็ ดอกมะลิ มาแก้บน ให้คุณราศีดักเชลนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็เป็นรายชื่อ ทำบุญนะคะ รายชื่อทำบุญและรายชื่อแก้บนนะคะ คุณราศีดักเชล คุณสมศักดิ์ คุ้มแก้ว คุณ สุดใจนนสเกตนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบนหอประทับปู่นะคะ คนเอามานี่เพราะว่ามันช่องนี้
ของมหาเฮงเอาใส่รถลองเบิ่งไปเนี่ย <coughs> ดังบ่
นะครับ
อันนี้ก็เป็น
อันซุมนี้ดังบ่
อะไรนะคะ
เขาจะว่าแล้วแต่ระบบเพราะว่ารถใหม่รถใหม่เขาเฮ็ดระบบมาใหม่
ของคุณราศีดักเชียวนะคะที่ได้
เขาจะไปเปลี่ยนรถใหม่
อืม
นำดอกมะลิมาแก้บนปู่นะคะเอสมิน
ก็เลยไปเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่ก่อน
เดี๋ยวมันโทรหาว่า
ก็ได้นำ
ว่ามันเปลี่ยนมันจักเสียง
มาให้ปู่แล้วนะคะ
อืม
เขาไปเปลี่ยนเครื่องเสียงอยู่
แล้วก็รอติดตามทางช่องเอสดาพารวยนะคะ
ว่าสิไปเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่ มันจะสิฟังได้
อืม
อืม
เอานะครับเนาะ มื้อนี้วันที่เก้า ที่เก่านะครับเสาร์วันที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเอามาฟังบรรยากาศหอประทับปูนะครับเนาะ ผู้เป็นมีข่าวแจกพี่น้อง เอาสวัสดีครับแม่ครูครับสวัสดีครั
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
บ
จ้าสุผู้สุคนเด้อ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ฟังอยู่ทางบ้านก็ได้ เออแม่ครูก็เลยสิมาเว้าเรื่องนี้ก่อนเนาะก่อนสิไปสิมาก่อนสิคุยกับปู่ ค่ะเพิ่นก็ฝาก พวงมาลัยดอกมะลิคืองามแท้เพิ่นมาแก้บนแม่นบ่อัน
จ้า
ครับครับ
ฝนเออฝนพารวยเพิ่นฝากน้ำฝนกับดรามาเนาะค่ะอันเพิ่นเอามาแก้บนว่าซั่นเพิ่นบาเพิ่นบนปู่ไว้
แก้บนค่ะ จ้า
ค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สินิมนต์ปู่ให้บัดนี้ แม่ครูก็เลยนี่ล่ะค่ะ ผู้ละคนติดต่อมาว่าสิติดต่อได้ทางใด แผ่นเพลงแม่ครูค่ะ เป็นแผ่นซีดีแต่ว่าซีดีได้สั่งเขาอยู่เด้อค่ะ มันหมดเป็นแผ่นซีดีอันนี้นะคะ
จ้า
หมดค่ะต้องรอซะก่อนแต่ว่า อันแฟลชไดรฟ์บัดนี้มันก็มีจำนวนจำกัดคือกัน
คุณราศี เที่ยวนะครับ
<laughs> เหลือประมาณสี่สิบ
ถวายพวงมาลัยดอกมะลินะครับกำ
จ้า
เนี่ยเด้อค่ะเด้อผู้ได้เอาไปนี่มีหมายเลขพร้อมอาจสิมีโชคในนี่ก็บ่แน่ค่ะ
พวงนะครับ
นี่แหละแม่ครูก็เขียนหมายเลขไว้ให้เด้อค่ะเด้อมีหลายไอ้บ่คือกันนี่ <laughs> มีหมายเลข
ค่ะ
ครับ
สิมีผู้จับโชคดีอยู่ปู่ว่าอยู่ในนี่ล่ะซั่นอยู่ใน อยู่ในนี่ล่ะอยู่ในแฟลชไดรฟ์นี่ล่ะนี่ล่ะมันมีหมายเลขอยู่ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้กับมื้อนี้มื้ออื่นค่ะเหลือประมาณสี่สิบ สี่สิบอ่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าต้องสั่งเขาใหม่ต้องใช้เวลาอีกจักหน่อย
ปั่นพ่อไว้ทั้ง
ค่ะนี่ล่ะเอาฝากไว้เด้อ อันส่วนเกินหัวใจมีแปดเพลงค่ะ มีส่วนเกินหัวใจ มีหามหักผัวเพิ่น ต้องอ่านนำตัวละลืมเด้อละแม่ครูก็ได้ <laughs> ต้องเบิ่งนำ เออแม่ห่างมักเมาม่วนตอนเฒ่าอยากเว้าให้อายฟังหามหักผัวเพิ่นล่ำพื้นบวงสรวงปู่ย่าเด้อค่ะพร้อมกับผัวไปไต้อีหนู ปิดท้ายรายการคือวอนปู่ขอหวยนี่ล่ะหมองมันมักว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นางรำกำลังจัดเตรียมฟ้อนไว้ถล่ำถวายปู่ย่าจังแม่นนานโควิดซาเนาะ โควิดบ่ทันซาก็อย่าฟ้าวมาเด้อค่ะเด้อคือแม่ครูบอกเตือนไว้บัดนี้มันก็ มันก็บ่ทันทุเลาเบาบางพอปานใดเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้ว่าเปิดเป็นทางการก็คือมีแต่ว่าคนไกลชิดสนิทสนมไกลเคียงกับแม่ครูเนี่ย คือมาเฮ็ดงานร่วมถวายอยู่เนี่ยล่ะค่ะ เป็นตัวแทนให้ เอฟ ซี ได้ทั้งบ้านเด้อค่ะเด้อ เป็น เอฟ ซี อันเป็นตัวแทน เอฟ ซี ได้ เพราะว่าคันว่าสิมาแก้บาแก้บนอยู่ไกลอะนะมันมาบ่ได้ มันมาบ่ได้ก็เออฝากพวงมาลัยฝากปัจจุปัจจัยได้เว้ากับปู่แล้ว แล้วก็โทรเข้ามาได้ค่ะ มันมีหลายช่องอยู่ของเจี๊ยบก็ได้มหาเฮงก็ได้ ยิ้มแล้วรวย แตงโมน้องเอกน้องวันแล้วก็ดากับฝนเนาะค่ะเออติดต่อเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อหอมหวนพารวยก็มีของน้องรักเป็นผู้จัดการให้แม่ครู <laughs> นั่งหนักไงจัดการให้นี่แหละค่ะ เพราะว่ามันมันมันเปิดบ่ทันใดเนาะค่ะหันสิว่ามันเปิดมันบ่ได้เปิดเป็นทางการจังซี่นะคือมีแต่คนใกล้ชิดสนิทสนมกับแม่ครูแค่นั้นที่ได้เข้ามาแล้วก็ คนใกล้เคียงอีหลีใกล้สนิทอีหลีบัดนี้มันมันช่วงนี้มันอันตรายค่ะ ก็เลยฝากไว้คือจังไผก็อยากมากราบปู่อยากมาขอพรให้ตั้งจิตอธิษฐานก็ได้เด้อค่ะ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบนบานศาลกล่าวอยู่บ้านเฮาก็ได้ บางคนก็แต่งขันหาเว้ากับปู่ไปห่านพากันนะโมสามจบก็อธิษฐานขอบุญบารมีปู่ชีพขาวปู่ตาเด้อผู้ขานางนี้นามสกุลนี้ขอบนบานศาลกล่าวปู่ขั้นผู้ขาได้ขายที่ขายทางเฮาเว้าในใจก็ได้ หรือว่าเว้าออกเสียงเว้าอยู่บ้านเฮาก็ได้เพิ่นก็รับรู้คือเก่า เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าบางเที่ยบางที่มาบ่ได้ผู้ลางคนก็โทรหาแม่ครูคือเขาทั้งไลน์ก็ได้ว่าแม่ครูขอบนปู่ให้แด่เว้าปู่ให้ได้เด้อว่าคันผู้ขาได้ขายที่จังซั่นจังซี่เออเขียนละรายละเอียดมาแม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ คือช่วงนี้มันอยู่ไกลมันก็อันตรายเนาะเกียบแม่นบ่จ้า
ไปมามันก็คือว่าเฮาต้อง รับฟังเพิ่นซะก่อนหาเพิ่นมาตรวจมาหยังมันสิยากจังซี่นะเฮาหันเพิ่นสั่งปิดหอนี่แฮ่งสิบ่ได้หาได้ยินเสียงปู่เด้บาดก็สิว่าเพราะว่าเฮาต้องซอยกันเนาะค่ะซอยกัน เพราะว่าแม่ครูก็อยากให้มาเมื่อสุผู้สุคนอยากให้มากราบมาขอพรปู่หมดนั่นล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอันตราย แม่ครูก็ของดไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อมีหยังก็โทรหาแม่ครูได้แม่ครูรับบ่ได้
แล้วก็มีสายบุญปู่ เอฟ ซี อันแอดมินนั่นแหละค่ะแอดมินเขาเพิ่นก็ นี่ล่ะเพิ่นก็รับสายผู้ใดว่างเพิ่นก็รับ หาเที่ยโทรหายิ้มแล้วรวยเพิ่นบ่ทันว่างเพิ่นค่าคุยสายหนึ่งก็โทรหาเกียแตงโมเกียแตงโมบ่ว่างก็โทรหา เกียบก็ได้คือมาหาเฮงหาเที่ยมาหาเฮงกับเกียบเพิ่นก็ยากเพิ่นก็ก็ทิมลงไลน์ไว้ก็ได้ค่ะเขียนเขียนไว้เพิ่นก็ว่างเพิ่นก็สิอ่านให้บ่ต้องย้านว่าบ่ถึงแม่ครูถึงหมดเพิ่นเอามาให้หมดเพิ่นเขียนรายชื่อรายเสียงขึ้นแม่ครูก็เอาขึ้นให้เพียงแต่ว่าบางเที่ยบางที่มันหลายเฮาบ่ได้อ่านรายชื่อเนาะก็ได้บุญได้กุศลนำกันเมื่อสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะแม่ ครูครูก็อนุโมทนาสาธุบุญให้หมดสุผู้สุคนให้โชคให้ร่ำให้รวย ทางทางช่องเพิ่นก็ติดตามให้อยู่ค่ะเพราะว่าทางช่องคือคนใกล้ชิดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นก็มาติดตามข่าวให้ตลอดทุกมื้อจังซี่นะคะบ่แม่นว่าบ่บ่บ่ได้ติดตามได้ติดตามให้อยู่แม่นบ่ได้มาเฮาอยู่ไกลเฮาก็ได้ยินเสียงปู่ซ้ำอยู่ไกลนั่นล่ะเออปู่ก็ให้กำลังแรงใจให้ลูกและให้หลานเมื่อสู่ผู้สู่คน ให้มีใจใสศรัทธาให้ใจเป็นบุญเป็นกุศลผู้ทุกข์ผู้ยากเฮาก็ได้ฟังปู่บรรยายให้เฮาฟังทุกสอดทุกสอดนี่ล่ะค่ะคันผู้ใดอยากเต้นเซ็งหลายว่าเสียได้ยินเสียงวอดปู่ขอหวยก็ทื่นเอาอยู่บ้านโลด
เปิดดังๆเลย
นี่ เออแล้วก็แฟกได้แม่ครู่ไปแค่เนี่ยล่ะฝากไว้ในดวงใจเนี่ยล่ะอันนี้ได้ยินเสียงแม่ครู่แล้วก็อุ่นใจ
อยากใกล้ชิดก็เอาใกล้ๆจอ เออ
ไปเปิดเต้นรวดวอนปู่ขอหวยนะ
อยากอยู่ใกล้จอก็ได้บ่แม่ครู
อยากอยู่ไกลจอก็ได้อะเออตั้งไว้จังซี่ก็เต้นบาด
เอาแนบกระชิดก็ได้ เออยับเข้ามา
เอามันเต็มที่โลด นั่งหนักหน่อยหนักไงเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ค่ะ
จ้า
เออนำเฮ็ดพิธีก็มีแต่คนทีมงานของแม่ครูเนาะค่ะไปจังซี่ล่ะแล้วค่ะทางช่องเพิ่นก็ถ่ายทำให้เห็นเมื่อสุผู้สุคนนั่นแหละบ่ต้องย้านว่าบ่ได้ยินเสียงปู่อยากอยู่ใกล้ชิดปู่แม่นมาหาแม่ครูก็บ่ได้ใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ ต้องได้อยู่ เว้นระยะห่างคือเก่าแม่นบ่ทางที่ดีคือเฮาเฮาเบิ่งติดตามช่องเด้อค่ะเด้อติดตามนำช่อง YouTube เพิ่นเพิ่นมาติดตามให้ทุกช็อตทุกช็อตอยากได้ว่าอย่าไปถ่ายนั่นให้แด่ เออไปถ่ายประตูบ้านแม่ครัวได้ไปถ่ายป้ายให้ได้จังซี่กะ เออคอมเมนต์เข้ามาบอกได้เพิ่นก็จัดให้คือกัน เห็นคือเก่า อันมาด้วยตัวเองว่าสิมาไกลสิแม่ครูบ่แม่นเด้ออยู่ได้อยู่ไกลกันคือเก่า <laughs> อยู่ระยะห่างคือเก่านั่นล่ะ
ครับเนาะ
อ่า
โควิดสิบเก้าอันตราย
อืมอันตรายผู้
อันตรายปัว
อันตรายนะครับ
ตัดสินเด้อพวกนี้
แต่ว่าโควิดสิบหก เชิญตามสบาย
โอ้ สิบหกเชิญตามสบายบ่มาหาเฮง
ครับผมโควิดสิบหกเชิญตามสบาย
เออ
โควิดสิบเก้าอันตรายครับผมเนาะ
ผู้ละว่าเลยเนาะ โควิดสิบเก้ามันหลอดยากปูว่า
รอฟังเสียงปูพร้อมกันนะครับ
อืมเอาสินิมนต์ปู่เด้อบาด
ค่ะดอกไม้เจดก็ได้นำมาถวายให้ปู่เด้อจ้ะเด้อ
สาธุสาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสา มื้อนี้ลูกหลานมาคารวะ มาขอพรจากปู่มาขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานให้โชคให้พายลูกหลานนะปู่เอ้ยสาธุขอเยี่ยมเยี่ยมมาสุขสุขสุขมา เออ เสียงดีว่าเสียงเสียงฮัลโหล เอา ฮัลโหล ฮัลโหลแปดเก้าฮัลโหลเออเสียงดีอยู่ที่
คือหาโลแต่เช้าเสียเนาะปู่บัดนี้
ฮัลโหล คนน่ะ เสียงแปดเก้ามันดังก้องว่า ฮัลโหล ฮัลโหลเก้าชุดดังว่าว่าเออข้างแน่ ข้างแน่เอาก็จะรับขัน เอาเทสเสียงเทสเสียงฮัลโหลฮัลโหลคนนี้ เขาก็ต้องว่าจังที่ไว้ว่ามาหาให้
ครับ
เออก็เขาที่ขึ้น